สงครามรัสเซียยูเครนในวันนี้ไม่ใช่สงครามแบบที่เราเห็นในช่วงต้นของการรุกรานอีกต่อไป ไม่มีภาพของขบวนรถถังที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วอีกแล้ว ไม่มีภาพลวงตาของชัยชนะฉับพลันหลงเหลืออยู่ สิ่งที่เหลือคือสงครามที่เงียบกว่า ช้ากว่า แต่ชี้ขาดยิ่งกว่า เป็นสงครามที่ทดสอบความอึดของรัฐ อุตสาหกรรม และเจตจำนงทางการเมือง บนแผนที่ผิวเผินแล้วแทบไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แนวหน้าดูเหมือนจะหยุดนิ่ง แต่ภาพนั้นหลอกตา เพราะเบื้องหลังแผนที่ที่ดูนิ่งสงบ สงครามดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือช่วงของสงครามที่อันตรายที่สุด เมื่อการเปลี่ยนแปลงไม่ปรากฏชัด แต่ผลกระทบค่อยๆกัดกร่อนรากฐานของฝ่ายตรงข้าม และรัสเซียดูเหมือนจะสบายใจกับการอยู่ในระยะนี้อย่างยิ่ง แนวรบหลักยังคงอยู่ที่ดอนบาส คาคีฟ ซาปอริเซีย และเขอซอน ทุกวันเสียงปืนใหญ่ดังกว่าการทูต ทุกคืนโดรนเข้ามาแทนที่การลาดตระเวนของมนุษย์ ไม่มีช่วงเวลาใดที่ปลอดภัยอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าสนใจคือ รัสเซียเริ่มเพิ่มแรงกดดันในภาคส่วนที่ก่อนหน้านี้ถูกมองว่าเป็นรอง พื้นที่ชายแดนอย่างซูมิ ไม่ได้ถูกมองเป็นเป้าหมายหลัก แต่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ แรงกดดันเล็กน้อยแต่ต่อเนื่องในพื้นที่เหล่านี้ บังคับให้ยูเครนต้องกระจายกำลัง ยืดแนวป้องกันออกไป และใช้ทรัพยากรสำรองมากขึ้น ในสงครามสมัยใหม่ การบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามต้องตอบสนอง มักมีประสิทธิภาพมากกว่าการโจมตีโดยตรง รัสเซียไม่ได้ทำสงครามอย่างเร่งรีบ พวกเขาไม่แสวงหาช่วงเวลาแห่งความกล้าหาญ และไม่ได้ไล่ล่าความสนใจจากสื่อ แนวทางที่ใช้คล้ายกับหลักนิยมเก่าที่ถูกปรับปรุงด้วยเทคโนโลยีใหม่ การทำลายขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามอย่างค่อยๆเป็นค่อยไป ปืนใหญ่ยังคงเป็นราชา ตำแหน่งของยูเครนถูกถล่มเป็นเวลาหลายชั่วโมง ก่อนที่ทหารราบจะเคลื่อนที่ โดรนลาดตระเวนปรับแก้การยิงแบบเรียลไทม์ โดรนคามิกาเซ่ตามล่าปืนใหญ่และยานพาหนะทีละคัน ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเชื่องช้า เป็นระบบและซ้ำแล้วซ้ำเล่า ระเบิดรนระยะไกลแสดงให้เห็นว่า รัสเซียเรียนรู้จากความผิดพลาดในช่วงต้นของสงคราม เครื่องบินไม่จำเป็นต้องฝ่าการป้องกันทางอากาศของยูเครนอีกต่อไป การโจมตีสามารถทำได้จากระยะปลอดภัย ด้วยความแม่นยำที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ความเสี่ยงลดลง ประสิทธิภาพอย่างคงที่ นี่ไม่ใช่สงครามที่หวือหวา แต่มันคือสงครามเชิงอุตสาหกรรม และรัสเซียที่มีขีดความสามารถด้านการผลิต เข้าใจสนามบทลักษณะนี้เป็นอย่างดี หากปืนใหญ่คือค้อน โดรนก็คือดวงตา รัสเซียใช้โดรนไม่ใช่เป็นอาวุธเดี่ยว แต่เป็นทั้งระบบ โดรนราคาถูกถูกผลิตจำนวนมาก การสูญเสียหนึ่งลำไม่ใช่ปัญหา สิ่งสำคัญคือความต่อเนื่อง ทุกสนามเพาะ ทุกการเคลื่อนไหว แทบจะถูกจับตาอยู่ตลอดเวลา ยูเครนถูกบังคับให้ตั้งรับภายใต้แรงกดดันอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงจากการระเบิด แต่จากการมีสายตาบนท้องฟ้าที่ไม่เคยหลับ ในสงครามเช่นนี้ ความอ่อนล้าทางจิตใจก็กลายเป็นอาวุธในตัวเอง ราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของดินแดนยูเครนขณะนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย ตัวเลขนี้มักถูกถกเถียง แต่ความหมายชัดเจน พื้นที่เหล่านี้ครอบคลุมเขตอุตสาหกรรมสำคัญ เส้นทางพลังงาน ท่าเรือ และศูนย์กลางโลจิสติกเชิงยุทธศาสตร์ ความคืบหน้าของรัสเซียในปีที่ผ่านมา หากวัดจากพื้นที่อาจดูเล็กน้อย แต่แนวทางนี้สะท้อนบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น รัสเซียไม่ได้ไล่ตามแผนที่ที่ดูสวยงาม พวกเขาไล่ตามตำแหน่งที่สามารถป้องกัน เข้าควบคุม และใช้ประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ได้ ในสงครามยืดเยื้อ ความมั่นคงมักมีค่ามากกว่าการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ไม่มีสัญญาณว่ารัสเซียจะเปิดฉากโจมตีเสี่ยงตาย ต่อเมืองใหญ่ของยูเครนในอนาคตอันใกล้นี้ จุดโฟกัสของพวกเขายังคงสม่ำเสมอ ทำให้การควบคุมในโดเนสเตกและลูฮันส์สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เสริมความแข็งแกร่งของตำแหน่งในภาคใต้ กดดันคาคีฟจากทิศทางคูปยันส์ และรักษาแรงกดดันในพื้นที่ชายแดน แนวทางนี้สะท้อนการคำนวณในระยะยาว รัสเซียดูเหมือนจะเข้าใจว่า ชัยชนะในสงครามนี้ไม่จำเป็นต้องมาในรูปของขบวนพาเหรดแห่งชัยชนะ แต่อยู่ในรูปของความสามารถในการยืนหยัดได้ โลกตะวันตกยังคงออกมาประณามและใช้มาตรการคว่ำบาตร ความช่วยเหลือต่อยูเครนยังคงไหลเข้ามา แต่ไม่ได้สม่ำเสมอเสมอไป การเมืองในประเทศ ความเหนื่อยล้าของสาธารณชน และผลประโยชน์แห่งชาติ เริ่มจำกัดพื้นที่การเคลื่อนไหว ในระดับโลก หลายประเทศเลือกท่าทีที่เป็นเชิงปฏิบัติ ไม่ใช่ทุกประเทศมองความขัดแย้งนี้ผ่านเลนทางอุดมการณ์สำหรับคนส่วนใหญ่ของโลก ความมั่นคงและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมาก่อน ขณะเดียวกัน รัสเซียแม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก ก็ยังคงยืนหยัด อุตสาหกรรมของประเทศปรับตัวได้ กองทัพยังคงปฏิบัติงานต่อเนื่อง รัฐไม่ได้ล่มสลายอย่างที่หลายฝ่ายเคยคาดการไว้ สงครามรัสเซียยูเครนได้กลายเป็นบททดสอบว่า ใครจะยืนหยัดได้นานที่สุด ไม่ใช่เพียงในสนามบท แต่ในโรงงาน ในเวทีทางการเมือง และในความคิดเห็นของสาธารณชน รัสเซียแสดงให้เห็นว่าพร้อมสำหรับสงครามยืดเยื้อ ยูเครนยืนหยัดด้วยความกล้าหาญอย่างยิ่ง แต่การพึ่งพาการสนับสนุนจากภายนอก คือความท้าทายที่ไม่อาจมองข้ามได้ ในความขัดแย้งเช่นนี้ เวลาคือปัจจัยที่อันตรายที่สุด วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ด้านการศึกษาและการวิเคราะห์เท่านั้น เราไม่เข้าข้างฝ่ายใด ไม่ส่งเสริมความรุนแรง และไม่สนับสนุนสงครามในทุกรูปแบบ ข้อมูลทั้งหมดที่นำเสนอมาจากรายงานแบบเปิดเผย และการวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ที่สาธารณะเข้าถึงได้ เป้าหมายของเราคือการให้ความเข้าใจที่สมดุลต่อสถานการณ์โลก เพื่อให้สังคมสามารถมองประเด็นต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ เราเชื่อว่า สันติภาพ การเจรจา และการทูต คือหนทางที่ดีที่สุดในการยุติความขัดแย้งทุกประเภท